ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell อีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil กันทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ได้พบกับสาวสุดเพี้ยนที่เธอเนี่ยจะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลซึ่งสาวเพี้ยนคนนี้นะครับก็ไม่ใช่สาวเพี้ยนธรรมดาเธอเนี่ยแปลกประหลาดเกินใครอีกทั้งยังคาดเดาสิ่งที่เธอจะทำเลยไม่ได้แม้แต่น้อยครับหากเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวกันแล้วแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Wrong Missy ได้เลยครับ เปิดเรื่องมานะครับเราจะได้เจอกับทิมพระเอกของเราครับที่ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังนัดเดทกับสาวสวยเมลิซาที่บาร์แห่งหนึ่งเธอนะครับได้ส่งข้อความบอกทิมว่าเธอเนี่ยอยู่ที่บาร์แล้วเธอเนี่ยผมดำแล้วก็ใส่เดรสสีน้ำเงินอยู่มีผู้ชายตามตื้อเธออยู่เมื่อได้ข้อความแบบนี้นะครับพระเอกเนี่ยก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปทักเธอแล้วก็พยายามที่จะพาเธอออกมาด้วยครับแต่ปรากฏว่ามันเป็นเพียงการแกล้งกันของเมลิซาให้เขาเนี่ยทักคนผิดเท่านั้น หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้เจอกันแล้วเธอนะครับขอโทษที่แกล้งทิมเพราะเธอเนี่ยต้องการแก้เขินในการนัดเจอกันครั้งแรกเท่านั้นระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันได้สักพักครับผมของเมลิซ่าเนี่ยก็ได้จุ่มลงไปในแก้วน้ำแต่แทนที่เธอจะเช็ดผมเหมือนคนปกติเธอกลับนำผมที่เปียกน้ำขึ้นมาใส่ปากดูดน้ำจากผมหน้าตาเฉย แต่แล้วจู่ๆนะครับเธอเนี่ยก็ได้ตะโกนขึ้นมากลางร้านว่าหยุดมองฉันด้วยสายตาหื่นได้แล้วแฟนฉันเนี่ยจะต่อยนายลงไปนอนแน่ฝ่ายของทิมนะครับที่รู้สึกไม่โอเคเพราะคู่เดทของเขาเนี่ยเป็นคนที่ประหลาดเกินไปเขาเนี่ยจึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำและหวังจะหนีการเดทครั้งนี้ครับแต่แล้วนะครับเมลิซ่าเนี่ยก็กลับโผล่เข้ามาในห้องน้ำแถมบอกพระเอกนะครับว่าเธอเนี่ยไล่ผู้ชายที่มองเธอไปแล้วด้วยชีล่าดาบในกระเป๋าของเธอครับทำให้ทิมเนี่ยกลัวแล้วก็เผลอพลาดปีนตกจากหน้าต่างห้องน้ำลงมาขาหัก พอเป็นดังนั้นนะครับฝ่ายเมลิซ่าเนี่ยก็ได้ตามออกมาช่วยเขาแล้วก็หักขายคืนที่ตามเดิมครับเพราะเธอเนี่ยมีใบของหน่วยแพทย์ฉุกเฉินและ3เดือนต่อมานะครับเพื่อนในบริษัทของทิมเนี่ยได้มาบอกข่าวดีกับเขาว่าเขาเนี่ยมีโอกาสจะได้เข้าชิงตำแหน่งประธานบริษัทแต่ส่วนข่าวร้ายก็คือภรรยาเก่าของทิมเนี่ยจะไปทริปของบริษัทกับสามีใหม่ด้วยกันกับพวกเรา แต่ฝ่ายทิมนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะในตอนนี้เนี่ยเขาจะไปเที่ยวผ่อนคลายตัวเองซะหน่อยเมื่อถึงสนามบินนะครับทิมที่ไม่ได้เดินมองทางเนี่ยเขาก็ได้ชนเข้ากับสาวสวยคนหนึ่งและทั้งคู่นะครับก็เกิด spark กันจนกระทั่งพระเอกเนี่ยเกิดหยิบกระเป๋ามาผิดใบครับทำให้ขึ้นเครื่องไม่ได้แล้วก็ต้องวิ่งกลับไปหาสาวที่เผลอชนกันคนนั้น หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้คืนกระเป๋าให้กันแล้ว ก็ได้นั่ง drink คุยกันนิดหน่อยครับ จนเขาเนี่ยได้รู้ว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าเมลิซ่า และเพราะมีอะไรคล้ายกันหลายอย่างครับ กระเป๋าเนี่ยก็เหมือนกัน หนังสือที่อ่านเนี่ยก็เหมือนกันอีก เรียกได้ว่าเป็นพรหมลิขิตก็ว่าได้ อีกทั้งสวรรค์นะครับยังเปิดทางให้ พอทั้งคู่เนี่ยต่างก็เลิกกับแฟนเก่ามาครับ เพราะแฟนเนี่ยนอกใจเหมือนกันอีก พวกเขาเนี่ยก็เลยไปต่อกันในห้องภารโรง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรกันมากครับ ไฟล์บินที่เมลิซ่าจะต้องขึ้นเนี่ยก็จะออกในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้ว ทั้งคู่นะครับก็เลยให้เบอร์กันเพื่อติดต่อเอาไว้ พอตกดึกนะครับทิมเนี่ยก็ได้ส่งข้อความหาสาวสวย แล้วก็คุยกันเรื่อยมาครับจนกระทั่งก่อนที่ทิมจะนอนเนี่ยก็ยังส่งข้อความหากันฝ่ายเมลิซ่านะครับก็เลยขอให้พระเอกเนี่ยถ่ายรูปไอ้จอนมาให้ดูหน่อยเพื่อแลกกัน เขาเนี่ยก็เลยถ่ายส่งไปให้ดูครับ หลายวันต่อมานะครับทิมเนี่ยได้ไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิม เพื่อนของเขานะครับก็ได้เข้ามาทักทายและก็แซวทิมที่หาสาวที่ถูกใจได้แล้ว เพื่อนของเขานะครับก็เลยค้นประวัติของเธอนิดหน่อย ปรากฏว่าเธอเนี่ยเป็นมิสแมรี่แลนด์แถมประวัติยังดีมากอีกด้วย เพื่อนนะครับก็เลยเสนอให้ทิมเนี่ยชวนเธอไปทริปของบริษัทด้วยกันสิหลังจากนั้นนะครับทิมเนี่ยก็เลยส่งข้อความชวนเมลิซ่าไปทริปด้วยกัน ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบตกลงซะด้วยครับ และแล้วนะครับก็ถึงวันที่จะไปทริปกัน ฝ่ายของทิมเนี่ยได้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี พร้อมกับถือช่อดอกไม้มาเพื่อรอเซอร์ไพรส์ด้วยครับ แต่แล้วสาวที่โผล่มาเนี่ยกลับไม่ใช่เมลิซ่าที่เจอกันที่สนามบิน แต่มันนะครับกลับเป็นเมลิซ่าที่เจอกันในเดทครั้งแรกซะอย่างนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าทิมเนี่ยเขาส่งข้อความหาเมลิซ่าผิดคนมาโดยตลอดครับ ไม่นานนักเมลิซ่านะครับซึ่งผมจะขอเรียกเธอสั้นๆง่ายๆว่ามิสซี่แล้วกันนะครับมิสซี่เนี่ยได้บอกกับทิมว่าคุณช่วยชีวิตฉันเอาไว้เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยฉันกำลังจะกระโดดจากสะพานสูงที่สุดแล้ว แต่คุณเนี่ยก็ส่งข้อความมาพอดีทำให้ทิมนะครับถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว แต่แล้วจู่ๆนะครับเธอก็ยัดยาสลบหมาใส่ปากของทิมครับเพื่อให้เขาเนี่ยหลับตลอดการเดินทางจะได้ไม่กินเหล้าเพราะเธอเนี่ยคิดว่าทิมรักษาการติดเหล้าอยู่ครับ หลังจากที่ทิมเนี่ยสลบไปได้สักพักใหญ่เลยครับเขาเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ต้องพบว่ามิสซี่นะครับกำลังช่วยน้องชายของเขาอยู่บนเครื่องท่ามกลางผู้คนรอบตัวของเขามาเป็นเวลานานมากแล้วครับพอเป็นดังนั้นเนี่ยทิมก็เลยขอให้เธอเนี่ยเอามือออกไปแต่เธอนะครับก็ไม่ยอมเอามือออกจนกระทั่งเครื่องบินเนี่ยเกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาครับและเขาก็เสร็จพอดีมันทำให้เขานะครับอับอายขายหน้าต่อหน้าคนอื่นเป็นอย่างมากครับ เมื่อมาถึงที่พักนะครับฝ่ายมิสซี่เนี่ยตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่เป็นอย่างมาก จนเธอนะครับพูดออกมาว่าตอนที่เธอดำน้ำเนี่ยเธออยากขี่เต่า แต่แล้วจู่ๆนะครับก็มีเด็กมาได้ยินเข้า แล้วเด็กเนี่ยก็ได้เถียงเธอขึ้นมาว่า พี่เนี่ยขี่เต่าไม่ได้หรอก เธอนะครับก็เถียงเด็กกลับไปว่า แล้วถ้าเต่าอยากขี่พี่แทนล่ะ จนมิสซี่กับเด็กเนี่ยเกิดทะเลาะกันขึ้นมาครับแล้วก็เป็นทิมที่ลากเธอออกไปแทน แต่แล้วนะครับความซวยของทิมเนี่ยก็ยังไม่หมด เมื่อภรรยาเก่าของทิมนะครับที่ควงแฟนใหม่มาบังเอิญเจอกับเขาแล้วก็มิสซี่เข้าพอดีครับฝ่ายมิสซี่นะครับก็เลยเริ่มแนะนำตัวเองว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนของทิมแถมยังบอกออกไปอีกด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยได้ช่วยให้ทิมเสร็จบนเครื่องบินอีก หลังจากนั้นนะครับแฟนใหม่ของภรรยาเก่าทิมเนี่ยก็ได้บอกมิสซี่ว่าภรรยาเก่าทิมกับทิมเนี่ยเคยหมั้นกันแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเขาที่เข้ามาแทนที่ทิมแล้วก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะแยกย้ายกันไป พอได้ยินดังนั้นนะครับฝ่ายมิสซี่เนี่ยก็เลยหันมาบอกทิมว่าตอนที่เราอยู่บนเตียงกันคุณจะจินตนาการหน้าฉันเป็นหน้าภรรยาเก่าก็ได้นะเพราะฉันเนี่ยใจกว้างแต่ทิมนะครับก็ได้ตอบกลับมิสซี่ไปว่าผมไม่โอเคที่จะทำแบบนั้นแน่ๆ เมื่อทั้งคู่นะครับกลับมาถึงห้องพักฝ่ายมิสซี่เนี่ยก็กระโดดลงแช่น้ำในอ่างทันทีแต่เธอนะครับก็ต้องทำเรื่องให้ทิมแปลกใจอีกแล้วเมื่อเธอนะครับดำน้ำลงไปในอ่างอาบน้ำแล้วก็โผล่ขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า ข้าคือเฮลสตาร์ใครบังอาจบุกรังของข้าแต่ทิมนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรเขานะครับบอกกับมิสซี่ว่าเขาเนี่ยต้องไปดื่มมิกเซอร์ปฐมนิเทศกับเจ้านายใหม่และอยากให้เธอเนี่ยอยู่ในห้องไม่ต้องไปกับเขา ระหว่างที่ทิมร่วมงานฉลองให้กับเจ้านายใหม่อยู่นั่นเองครับเขานะครับก็ได้บอกกับเพื่อนว่าเขาเนี่ยชวนสาวมาผิดคนแถมยังบอกความจริงกับมิสซี่ไม่ได้อีกเพราะกลัวเธอจะไปโดดสะพานไปโลกหน้าแทนแต่พอเพื่อนของเขาเนี่ยไปคุยโมโอ้อวดกับเจ้านายใหม่ไว้แล้วว่าทิมเนี่ยมีคู่ควงเป็นมิสแมรี่แลนด์ทำให้เขานะครับต้องตามน้ำกันไปก่อนเพื่อไม่ให้เจ้านายใหม่เนี่ยจับไตได้ แต่แล้วจู่ๆนะครับมิสซี่เนี่ยก็โผล่มากลางวงการสนทนาระหว่างทิมกับเจ้านายใหม่ซะแบบนั้นครับทำให้ทิมเนี่ยต้องรีบพามิสซี่ออกไปคุยกัน2คนพระเอกนะครับบอกกับมิสซี่ว่าเขาเนี่ยโมเรื่องของมิสซี่เอาไว้เยอะเพราะงั้นช่วยทำตัวปกติและอย่าพูดอะไรเยอะซึ่งเธอเนี่ยก็รับปากที่จะทำแบบนั้นครับ แต่หลังจากที่แยกกันไปได้ไม่นานครับทิมเนี่ยกลับมาเห็นว่ามิสซี่เนี่ยดูดวงให้คนทั้งบริษัทเลยและเธอเนี่ยยังพูดตรงเกินไปพูดถึงเรื่องร้ายๆหรือเรื่องที่ใครจะสิ้นตอนไหนครับทิมเนี่ยเลยต้องรีบพามิสซี่ออกมาจากฝูงชนในทันทีพระเอกเนี่ยก็เลยถามมิสซี่ว่าดื่มไปกี่แก้วแล้วเธอนะครับก็ได้ตอบกลับว่า2แก้วเองทั้งที่ในความจริงแล้วนะครับเธอดื่มไปเกิน10แก้วแล้วทิมนะครับก็เลยจะพาเธอกลับไปส่งที่ห้องแต่พอโชว์บนเวทีเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นแล้วมิสซี่นะครับก็เลยวิ่งหนีทิมไปร่วมโชว์ขึ้นเวทีเต้นซะอย่างนั้น พอเป็นดังนั้นนะครับฝ่ายทิมเนี่ยก็เลยแยกตัวออกจากมิสซี่เพื่อไปตีสนิทกับเจ้านายใหม่ครับแต่แล้วจู่ๆเนี่ยก็ได้มีคนวิ่งมาบอกทิมว่ามิสซี่เนี่ยจะกระโดดหน้าผาทำเอาทิมนะครับตกใจหน้าตาตื่นรีบวิ่งไปหามิสซี่ทันทีเมื่อเขานะครับได้เจอกับมิสซี่เขานะครับพยายามจะห้ามไม่ให้เธอกระโดดหน้าผาแต่ก็ห้ามเอาไว้ไม่อยู่ครับมิสซี่เนี่ยกระโดดลงจากหน้าผาแต่ก็เกิดโดดพลาดชนกับขอบผาแล้วก็ลงบนพื้นทรายแทนครับ แต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับแถมยังลุกขึ้นมาเฮฮาต่อได้อีกก่อนที่จะโดนคลื่นซัดจนล้มลงไปแทนฝ่ายทิมนะครับที่เห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยพามิสซี่กลับห้องก่อนที่เขานะครับจะกินยาสลบหมาแล้วก็นอนหลับไปและเขาเนี่ยก็ได้ฝันว่ากำลังมีอะไรกับเมลิซ่าสาวที่สนามบินอยู่อย่างอิ่มเอมใจครับแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องพบว่าเป็นมิสซี่ที่กำลังขึ้นคร่อมทำให้เขาอยู่แถมเธอนะครับยังตบหน้าเขาและบอกให้เขาบอกว่าเธอเนี่ยร้องเพลงได้ห่วยมากเพื่อเรียกอารมณ์ของเธอครับทิมเนี่ยก็เลยพูดออกไปว่าคุณจะได้ไปฮอลลีวูด พอถึงตอนรุ่งเช้านะครับทิมเนี่ยได้แอบย่องออกไปจากห้องตอนที่มิสซี่หลับอยู่เพื่อไปขึ้นเรือสำราญกับเจ้านายใหม่ครับและในวันนี้เนี่ยเจ้านายใหม่ต้องการที่จะพาลูกน้องไปดูฉลามด้วยกันแต่ก่อนที่จะออกเรือไปนะครับมิสซี่เนี่ยได้วิ่งตะโกนบอกทิมว่าฉันมาแล้วรอฉันด้วยทิมนะครับตกใจที่เห็นมิสซี่เขานะครับเลยบอกให้ลูกเรือเนี่ยรีบออกเรือในทันทีแต่ก็เป็นมิสซี่ครับที่กระโดดจะขึ้นเรือแต่ก็ตกไปในน้ำแทนฝ่ายทิมนะครับคิดว่าเขาเนี่ยรอดพ้นจากมิสซี่แล้วก็เลยโล่งใจแต่เขาเนี่ยกลับคิดผิดครับมิสซี่เนี่ยปีนขึ้นเรือมาได้สำเร็จซะอย่างนั้น ระหว่างที่ล่องเรือกันครับเจ้านายใหม่เนี่ยได้ชวนให้ทิมลงไปในกรงใต้น้ำเพื่อดูฉลามด้วยกันแต่ทิมที่กลัวที่แคบเนี่ยเขาก็ยืนยันที่จะไม่ลงครับมิสซี่เนี่ยเลยตะคอกใส่ทิมไม่ลงไปเพื่อหาประสบการณ์จนทิมเนี่ยต้องยอมลงไปในกรงใต้น้ำจนได้ไม่นานนักนะครับมิสซี่เนี่ยก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ครับเธอเนี่ยก็เลยรีบเดินไปหั่นปลาเป็นชิ้นๆและเตรียมโยนมันลงในน้ำแต่ลูกเรือเนี่ยก็ได้เข้ามาห้ามเธอเอาไว้เพราะมีกฎว่าห้ามใช้อาหารล่อฉลามครับทำให้มิสซี่กับลูกเรือเนี่ยต้องยื้อแย่งถังปลาดิบกันอยู่สักพัก จนกระทั่งถังปลาดิบนะครับเกิดหกกระเด็นเข้าใส่หน้าและปากของมิสซี่เข้าอย่างจังทำให้เธอนะครับต้องอ้วกแตกลงทะเลกลางกรงที่ทิมกับเจ้านายใหม่อยู่กันและแล้วนะครับฉลามเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาจู่โจมกรงในทันทีเหมือนมันรอ standby อยู่แล้วครับและด้วยความที่กลัวซี่กรงจะพังเนี่ยทิมเขาก็ได้ถีบเจ้านายใหม่จนเลือดกลบจมูกและก็ดันตัวเองขึ้นจากน้ำครับแต่พอคนบนเรือเนี่ยเปิดเพลงเต้นกันเสียงดังทำให้ไม่ได้ยินเรื่องใต้น้ำกันเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งทิมนะครับถอดเครื่องดำน้ำออกแล้วก็ตะโกนขอความช่วยเหลือ พอเป็นดังนั้นนะครับคนบนเรือถึงจะช่วยกันเปิดกรงแล้วก็พาตัวทิมขึ้นมาแต่ฉลามเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในกรงซะแล้วครับลูกเรือของทิมเนี่ยก็เลยต่อยกับฉลามจนมันว่ายหนีไปแล้วก็ช่วยทิมขึ้นมาได้สำเร็จครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเห็นเจ้านายใหม่เลือดไหลลอยตัวขึ้นจากผิวน้ำมาแทนฝ่ายมิสซี่ที่เห็นดังนั้นนะครับก็เลยรีบทำ CPR ให้เจ้านายใหม่ในทันทีจนเขาเนี่ยรอดมาได้สำเร็จ แล้วเรื่องราวการเดินเรือเนี่ยก็ได้ผ่านพ้นไปครับหลังลงจากเรือเนี่ยทิมโมโหกับสิ่งที่มิสซี่ทำลงไปเพราะเขาเนี่ยเกือบจะไม่รอดกลับมาแต่มิสซี่เนี่ยก็โมโหทิมเหมือนกันที่เขาต้องการให้เธออยู่แต่ในห้องมีความสุขกันทุกคืนและไม่ให้พูดอะไรอีกเธอเนี่ยก็เลยเดินแยกไปอีกทางจากทิมครับจนเผลอก้าวพลาดตกลงไปในบ่อโคลนทิมที่เห็นเนี่ยก็ทำแค่ส่ายหน้าแล้วก็เดินต่อไปครับ เมื่อถึงที่พักนะครับทิมเนี่ยที่ได้ยินมิสซี่คุยกับผู้หญิงข้างห้องอย่างสนุกสนานเขานะครับก็เลยลากมิสซี่กลับเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกเธอว่าเขาเนี่ยต้องไปประชุมกับทีมและไม่อยากให้เธอเนี่ยเข้ามายุ่งด้วยฝ่ายมิสซี่นะครับก็เลยบอกทิมว่าก็ดีนะฉันกับบาบาร่าผู้หญิงข้างห้องที่คุยกันจะไปสปาแบบใช้เวลาสาวๆด้วยกันซึ่งมันนะครับเข้าทางทิมเลยหลังจากนั้นนะครับทิมเนี่ยก็ได้ไปประชุมกับทีมเรื่องการแสดงสู้กับคู่แข่งที่จะชิงตำแหน่งประธานบริษัทกับเขาครับแล้วจู่ๆเนี่ยเพื่อนของเขาก็ได้เดินเข้ามาคุยด้วย ทิมนะครับก็เลยเล่าเรื่องที่มิสซี่เนี่ยไปตีสนิทกับบาบาร่าแล้วก็ไปสปาด้วยกันมาครับเพื่อนของทิมเนี่ยก็เลยบอกทิมว่าบาบาร่าเนี่ยเป็นภรรยาของเจ้านายใหม่ทำให้ทิมเนี่ยต้องรีบวิ่งไปหามิสซี่ที่ห้องในทันทีพระเอกนะครับพอไปถึงห้องเนี่ยก็ได้ถามมิสซี่ว่าพูดอะไรกับบาบาร่าไปเพราะเขาเนี่ยไปที่สปามาแล้วพนักงานบอกกับเขาว่าบาบาร่าเนี่ยดูเสียใจมากเธอนะครับก็เลยบอกทิมกลับไปว่าฉันเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับบาบาร่าเพราะฉันเนี่ยมีใบแล้วสามีของบาบาร่าเนี่ยก็ห่วยแตกมากฉันก็เลยแนะนำให้เลิกกันซะทิมนะครับก็เลยถามมิสซี่ว่าเธอยังจะกระโดดสะพานอยู่เลยเป็นที่ปรึกษาได้ไงมิสซี่นะครับก็ได้บอกกับทิมว่าตอนนั้นน่ะเธอจะโดดบันจี้จัมป์แล้วมันเนี่ยก็อันตรายถึงชีวิตนะแต่ทิมนะครับก็ปล่อยผ่านเรื่องนั้นไปเพราะเรื่องสำคัญก็คือบาบาร่าเนี่ยเป็นภรรยาเจ้านายใหม่ของเขาหลังจากที่มิสซี่รู้นะครับเธอก็ช็อกอยู่มากเพราะทำลายชีวิตคู่ของเจ้านายใหม่ทิมไปซะแล้ว ไม่นานนักนะครับมิสซี่เนี่ยก็เลยไปพบเจ้านายใหม่ของทิมเพื่อแก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นครับเธอนะครับชวนเขาคุยอยู่หลายเรื่องแถมยังบอกออกไปอีกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่แนะนำบาบาร่าไปทำเอาเจ้านายใหม่นะครับโมโหมากจนเดินหนีแล้วก็เผลอก้าวพลาดล้มลงจนคอเคล็ดครับมิสซี่เนี่ยก็เลยช่วยหักกระดูกที่คอของเจ้านายใหม่ให้กลับเข้าที่เดิมพร้อมกับบอกเจ้านายใหม่ไปว่าอยากได้เมียคืนก็ต้องฟังนะ พอตกเย็นนะครับทิมเนี่ยเดี๋ยวไปที่เคาน์เตอร์เพื่อเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้บอกมิสซี่เลยแต่เธอนะครับก็กลับวิ่งมาหาแล้วก็บอกทิมว่าฉันแก้ไขเรื่องที่ฉันทำเอาไว้แล้วเพราะฉันเนี่ยไปคุยกับเจ้านายใหม่ของคุณมาทั้งคืนเลยและเขาเนี่ยจะชอบคุณมากเลยล่ะ พอตกดึกนะครับก็ถึงเวลาปาร์ตี้ที่ทิมเนี่ยต้องขึ้นแสดงโชว์ให้เจ้านายใหม่ได้ดูแล้วโชว์ที่เขาทำออกมานะครับมันไม่ค่อยออกมาดีเท่าไหร่นักแต่เจ้านายใหม่นะครับกลับชอบแล้วก็อวยเขาขั้นสุดซะอย่างนั้นหลังจากแสดงเสร็จนะครับทิมเนี่ยก็เลยไปถามมิสซี่ว่าทำอะไรลงไปเธอนะครับก็เลยบอกทิมไปว่าเธอเนี่ยสะกดจิตให้เจ้านายใหม่มองทิมเป็นยายสุดที่รักของเขาและคำที่จะถอนมนต์สะกดได้ก็คือหอยมนุษย์หมาป่าขนดกฟันเหลืองมีลิ้นซึ่งมันเป็นคำที่ไม่มีใครพูดแน่นอนทำเอาทิมดีใจกับสิ่งที่มิสซี่ทำเป็นอย่างมากครับไม่นานนักนะครับทิมกับมิสซี่เนี่ยก็ได้นั่งคุยกันปรากฏว่ามิสซี่นะครับเป็นทั้งนักสะกดจิตหมอดูหน่วยแพทย์นักบำบัดเผ่าเชอร์ป้าและเล่นกลระยะประชิดได้อีกเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเธอเข้าคลาสเรียนแก้เหงามาเยอะมาก พอเสร็จภารกิจทุกอย่างในวันนี้แล้วครับคืนนี้เนี่ยพวกเขาก็เลยตกลงกันว่าจะร่วมเตียงกันด้วยความเต็มใจฝ่ายมิสซี่นะครับก็เลยเตรียมตัวเองให้พร้อมรบเอาไว้ส่วนทิมเนี่ยก็ได้ไปเอายาจากเพื่อนของเขาครับและระหว่างที่มิสซี่เนี่ยกำลังเตรียมตัวอยู่นั่นเองภรรยาเก่าของทิมเนี่ยก็ได้มาเคาะประตูห้องเพราะต้องการคุยกับทิมครับแล้วก็เป็นมิสซี่เองที่ชวนเข้ามานั่งคุยกันรอทิมกลับมาหลังจากที่ทิมกลับมาแล้วครับเขาเนี่ยก็ต้องตกใจที่เห็นมิสซี่คุยกับภรรยาเก่าอยู่มิสซี่นะครับบอกเขาว่าคืนนี้พวกเราทั้ง3คนจะร่วมเตียงกันจะได้รู้ว่าทิมยังมีเยื่อใยกับภรรยาเก่าอยู่ไหมทำเอาทิมนะครับที่ทำอะไรไม่ถูกเพราะถูกผู้หญิงทั้งสองนะครับสมัครใจกันแล้วก็เลยต้องตามน้ำไป และก็เป็นมิสซี่ครับที่เงยหัวขึ้นมากระแทกภรรยาเก่าจนเธอเนี่ยตกเตียงไปพอภรรยาเก่าจะขึ้นเตียงอีกครั้งทิมเนี่ยก็ฉีกเสื้อออกจนแขนไปกระแทกโดนภรรยาเก่าตกเตียงอีกครั้งครับทำเอาภรรยาเก่าที่พยายามขึ้นเตียงเนี่ยไม่มีที่ให้แทรกเลยเธอเนี่ยก็เลยเดินออกจากห้องไปแทน และในเช้าวันต่อมาครับทิมเนี่ยได้พามิสซี่เข้าร่วมงานฉลองที่ทิมเนี่ยต้องเข้าสัมภาษณ์กับเจ้านายใหม่เป็นการส่วนตัวกลางทะเลในธีมของ mermaid ครับเจ้านายใหม่ที่โดนสะกดจิตเนี่ยก็ได้ให้ทิมรับตำแหน่งประธานบริษัทไปอย่างง่ายดายส่วนคู่แข่งของทิมนะครับก็เลยเข้าไปคุยกับมิสซี่เพื่อบอกเธอว่า ทิมก็แค่ชวนคนมาผิดงานเท่านั้นแหละทำเอามิสซี่นะครับสงสัยในคำพูดนี้เป็นอย่างมากแต่เธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป หลังจากนั้นนะครับทิมกับมิสซี่เนี่ยก็ได้กลับเข้าห้องเพื่ออาบน้ำอาบท่าก่อนไปดินเนอร์กันระหว่างที่ทิมเขาไปอาบน้ำอยู่นั่นเองครับมิสซี่เนี่ยได้แอบเปิดโทรศัพท์ของทิมแล้วก็ได้เจอข้อความที่ทิมเนี่ยส่งหาเมลิซ่าว่าเขาเนี่ยเสียใจที่พาคนมาผิดทำให้มิสซี่นะครับเสียใจอย่างมากก่อนที่เธอนะครับจะออกจากโรงแรมไปในทันทีฝ่ายของทิมนะครับที่ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ไม่เจอมิสซี่เขานะครับก็เลยวิ่งตามหามิสซี่แล้วก็ได้เจอเธอขึ้นแท็กซี่ไปแล้วครับพร้อมๆกันกับเมลิซ่ามิสแมรี่แลนด์ที่มาหาเขาอย่างน่าชื่นตาบานเพราะมิสซี่นะครับได้ส่งข้อความให้เธอมา หลังจากนั้นนะครับทิมกับเมลิซ่าเนี่ยก็ได้นั่งดินเนอร์กันแต่เพราะใจของทิมนะครับมันเปลี่ยนไปแล้วเขาเนี่ยก็เลยบอกลาเมลิซ่าแล้วก็บินตามมิสซี่กลับไปแทนครับระหว่างนั้นนะครับเขาก็พยายามส่งข้อความหามิสซี่แต่มิสซี่เนี่ยก็ยังคงไม่คุยกับเขาจนกระทั่งหลายวันผ่านไปครับทิมเนี่ยได้แต่คิดถึงมิสซี่แล้วก็ตัดสินใจคลายมนต์สะกดเจ้านายใหม่ทำให้เขาเนี่ยโดนไล่ออกจากบริษัททันที พอตกดึกนะครับทิมเนี่ยเขาก็ได้ไปที่บาร์แล้วก็หลอกมิสซี่ด้วยมุกเดียวกันกับที่มิสซี่เคยหลอกเขาครับทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับมิสซี่จนได้ทิมนะครับพยายามขอโทษมิสซี่ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมกับบอกอีกว่าเขาเนี่ยรักมิสซี่จากใจจริงมิสซี่เองนะครับก็ยอมให้อภัยทิมก่อนที่ทั้งคู่นะครับจะจูบกันแล้วหนังเนี่ยก็จบลงไปอย่าง happy ending ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Wrong Missy ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยในตอนต้นเรื่องผมก็รู้สึกว่ามิสซี่เนี่ยเป็นผู้หญิงที่แปลกประหลาดเอามากๆเธอนะครับทำอะไรให้แปลกใจได้หลายอย่างถึงขั้นที่ผมนะครับก็ยังคิดเองว่าใครได้เธอเป็นแฟนเนี่ยก็คือหายนะแน่ๆแต่เมื่อหนังดำเนินเรื่องต่อไปเรื่อยๆครับผมกลับรู้สึกว่ามิสซี่เนี่ยมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆมันไม่ใช่ที่หน้าตาครับแต่มันเป็นที่จิตใจของเธอถึงแม้เธอเนี่ยจะดูเพี้ยนไปบ้างแต่ก็เป็นสีสันของชีวิตดีใช่ไหมล่ะครับและเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ 5.7 เต็ม 10 คะแนนครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมี Fan page Facebook กันแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยหรืออยากพูดคุยกันนะครับก็จิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ iwannatell ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ